เราที่จะนำเสนอคุณผู้ชมวันนี้นะครับนะ เรามากันที่สมุทรปราการ
ค่ะ
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหนะฮะเจียวจ้าวมากเลย
อืม
นะครับตั้งแต่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะฮะลูกสาวคุณทักษิณซึ่งถือว่าถูกวางตัวเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่สมุทรปราการนะฮะอ้อนขอคะแนน
ค่ะ
เพราะว่าครั้งที่แล้ว ที่สมุทรปราการ โดนพรรคการเมืองใหญ่
พลังประชารัฐอ่า
ตั้งใหม่ๆหมาดๆเนี่ยนะฮะอย่างพลังประชารัฐนะครับ เอาไปตั้ง
หกเขต
จากเขต
ใช่ค่ะ
แบ่งให้ก้าวไกลไปอีกหนึ่ง
ค่ะ
ในขณะที่เพื่อไทยเจ้าถิ่นเดิมเนี่ยนะฮะ ไม่ได้สสเลย
ค่ะ
ก็ถือว่า น่าคิด แล้วมาครั้งนี้ยังไม่รู้นะครับว่าการที่จะมาปลุกกระแสคนเสื้อแดงที่สมุทรปราการอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อืม
ของเพื่อไทยเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ ถ้าไม่สำเร็จ เรื่องของการแลนสไลด์ ก็น่าจะลำบากกันพอสมควรนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันกับสสแล้วก็อดีตสสของสมุทรปราการ สองพรรคการเมือง นะฮะซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งพลังประชารัฐแล้วก็เพื่อไทยนะครับพี่กรุงศรีวิไลสุทินเผือก จากพลังประชารัฐนะครับแล้วก็พี่วรชัยเหมะนะครับอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับติดต่อมาได้ยังครับทีมงานฮะมายังครับ มายังฮะ
กำลังต่อสายกำลังรออยู่ค่ะ
นะฮะ นะฮะ มาใครมาก่อนเข้ามาทักทายกันก่อนนะครับ
อามาทั้งคู่แล้วค่ะค่ะ
มาแล้วทั้งสองท่านนะฮะสวัสดีครับสวัสดีพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่กรุงสวัสดีพี่วรชัยครับ
ครับพี่ตั้มสวัสดีครับพี่ตั้มครับคุณกันนิกาครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับฮะ
สวัสดีครับผมกรุงศรีวิไลครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่แอดครับ
ฮะ
สวัสดี
ทักทายกันก่อนนะ
ครับพี่แอดสวัสดีครับพี่แอดครับ
ฮะ คือ
สวัสดีสบายดีนะครับสบายดีพี่แอดสบายดีนะครับผมพี่แอดสบายตลอดกาลอยู่แล้วเป็นรัฐบาลเป็นลูกน้องประวิตรโคตรสบายเลยลูกน้องประยุทธ์อ่ะ
ค่ะ
เอาละทีนี้เดี๋ยว